เปิดบัญชีใบเตยอาร์สยาม นักร้องลูกทุ่งรวยสุดในไทย ต้องบอกเลยว่าล่าสุดเราจะพาทุกคนมาเปิดบัญชีใบเตยสุธีวรรณนักร้องลูกทุ่งที่รวยที่สุดในเมืองไทย ยอดรายได้ไม่ธรรมดา หลังจากถูกจับตามองเรื่องพิงกี้ ในเวลาต่อมาผู้จัดการส่วนตัวเปิดปากแล้ว ใบเตยสุธีวรรณดีเจแมนยังอยู่ไทย โดยงานนี้ลุกน้องของใบเตยสุธีวรรณซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ใบเตยสุธีวรรณและดีเจแมนได้เผยว่ายังไม่ได้คุยเรื่องที่ DSI ออกหมายเรียกใบเตยกับดีเจแมนมารับทราบข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าตอนนี้ทั้งคู่อยู่เมืองไทยและไม่ได้คิดจะหนีไปไหน ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกคนมาเปิดบัญชีของใบเตย ซึ่งขึ้นแทนเป็นนักร้องลูกทุ่งที่รวยที่สุดในเมืองไทย ยอดรายได้ไม่ธรรมดา ซึ่งนอกจากใบเตยจะมีผลงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอก็ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย ซึ่งหลังจากได้ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ พบรายชื่อใบเตยสุธีวรรณกุญชร ปรากฏในรายชื่อคณะกรรมการบริษัท2แห่งดังนี้ บริษัทจินดามณี 9 จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 โดยมีนางสาวสุธีวรรณทวีสิน ซึ่งเป็นนามสกุลเก่า ดำเนินธุรกิจขายส่งเครื่องสำอาง ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ปัจจุบันสถานะร้าง แจ้งส่งงบการเงินปีเดียว คือปี 2559 โดยมีผลประกอบงานย้อนหลังดังนี้ ปี 2559 รายได้ 9,500 บาท กำไร 1,708.33 บาท มีทรัพย์สินรวม 999,500 บาท หนี้สินรวม 14,000 บาท ส่วนของผู้ถือหุ้น 985,500 บาท รวมมีหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น 999,500 บาท และอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัท BT STW จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2560 โดยมีนางสาวสุธีวรรณกุญชร เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ดำเนินธุรกิจกิจกรรมด้านความบันเทิง ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียน 200,000 บาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2560 รายได้ราว 1,700,000 บาท กำไรประมาณ 400,000 บาท ปี 2561 รายได้ราว 1,800,000 บาท กำไรประมาณ 600,000 บาท ปี 2562 รายได้ราว 6 ล้านบาท กำไรประมาณ 1,300,000 บาท ปี 2563 รายได้ราว 580,000 บาท กำไรประมาณ 800,000 บาท และในปี 2564 รายได้ราว 5 ล้านบาท และกำไรประมาณ 400,000 บาทค่ะ